ทฤษฎีสัมพันธภาพของพระอาจารย์นั้นมันผิดรู้ไหมครับ ศิษย์ไม่ได้ตั้งใจมาลบหลู่ดูหมิ่นพระอาจารย์เลยนะครับแต่ว่าศิษย์ได้คิดค้นทฤษฎีขึ้นมาใหม่ศิษย์ลองศึกษาทฤษฎีสัมพันธภาพของอาจารย์อย่างละเอียดแล้วมันยังไม่เสถียรพอมันยังมีข้อบกพร่องอยู่หลายอย่างดังนั้นศิษย์จึงลองเอามาคิดไตร่ตรองดูและบังเอิญพอดีวันก่อนศิษย์ไปรับจ้างตัดอ้อยศิษย์ร้อนมากก็เลยเข้าร่มไม้ในขณะที่เข้าร่มไม้ศิษย์ก็ดื่มเครื่องดื่มประเภทหนึ่งแล้วก็เกิดพุทธิไอเดียขึ้นมาอย่างรุนแรงเหมือนศิษย์บรรลุทฤษฎีอะไรสักอย่างหนึ่งมาศิษย์จะอธิบายให้ฟังว่าทฤษฎีที่ศิษย์คิดค้นขึ้นมาใหม่มันเป็นยังไงดั้งเดิมพระอาจารย์คิดสูตรมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ E เท่ากับ เอ็ม ซี กำลังสองแต่มันก็ถูกนะครับพระอาจารย์แต่มันถูกไม่สุดมันยังไม่บรรลุเพราะว่าท่านอาจารย์คิดคำนวณจากโลกไปถึงดวงอาทิตย์แต่ผมลึกล้ำกว่านั้นครับพระอาจารย์ผมคิดสูตรได้ว่า E เท่ากับ เอ็ม ซี กำลังสามผมคิดระยะทางจากโลกไปถึงนรกเส้นทางอันยาวไกลนี้มันจะทำให้ทฤษฎีของเรามันเสถียรยิ่งขึ้นนะครับและมันก็นำมาใช้ในชีวิตประจำวันเราได้จริงผมจึงอยากมาชี้แจงกับพระอาจารย์นะครับว่าผมไม่ได้มาลบหลู่ดูหมิ่นหรือว่าจะเป็นศิษย์ล้างครูนะครับผมแค่อยากจะใช้ความรู้ความสามารถที่ผมมีนำมาใช้ประโยชน์ให้กับชาวโลกมากที่สุดครับ